แล้วนี่ทั้งหมดนี้สามพันนะคะ
อืม
ไหน
ให้รู้ด้วยนะ
พันอะไร พันอะไร
ลองชิมดิลองชิม
พันอะไร
สวัสดีทุกคนตอนนี้ก็อยู่กับช่องตามติดชีวิตคนบ้านนะทุกคน วันนี้รู้สึกเซ็งๆอ่ะทุกคนตอนแรกอ่ะจะเซอร์ไพรส์ป๊าป๊าซื้อทุเรียนเจนิดอตกมาแอบสั่งมา ตอนแรกคุยกับในเพจเขาบอกว่าจะมาส่งหลังสี่โมงไม่มาส่งตั้งแต่บ่ายโมงยังไม่เลิกงานเลย ก็เลยต้องให้ป๊าป๊ารับให้ ตอนนี้ทุกคนก็รู้แล้วว่าเราอะแอบสั่งทุเรียนมา ก็เลยเซ็งๆ แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราไปรีวิวกัน ไปดูกันว่ามันจะแตกต่างจากทุเรียนทั่วไปยังไงเนาะป๊าป๊าเขาอยากกินก็เลยสั่งมาย้อนหลังวันเกิดเขา เพราะว่าเดือนที่แล้วเขาเกิดเดือนที่แล้วอะนะเป็นเดือนเมษาค่อนข้างที่จะไปไหนไม่ได้ก็เลยไม่ได้สั่งมา นี่เห็นเขาบอกว่าเขาอยากลองก็เลยสั่งมานะ ทุกคนเดี๋ยวเราจะไปดูกันคำเตือนนะคะ ทุกคนเราไม่สนับสนุนให้ทุกคนใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ แต่ว่าวันนี้เราอยากกินเราก็เลยสั่งนานๆทีนะคะ เราไม่ได้สั่งกันบ่อยๆนะคะจำไว้นะคะ เราไม่สนับสนุนให้ทุกคนใช้เงินฟุ่มเฟือยนะคะ
ราคาเท่าไหร่มันถึงจะแพงแพง
เนี่ยตาได้เนี่ย
ฮะ
มันถึงจะแพงไม่แพงยาวยาวอย่างนี้เนี่ยนะจะได้ไปถูก
ซีนนะ
ไปขี้งูเลย
แล้วมาแล้ว
ถุงนี้ใช้ได้นะเก็บไว้ใช้ได้ถุงใหญ่ถุงเบ้อเร่อเทอเลยใส่ถุงมาเบ้อเร่อเทอเลยแล้วก็ซีลไว้แค่นั้นอืมอืม
มาแล้ว
คิดกันกับคิดกันโม
อืมเนี่ยดูแล้ว
มาคิดค่ากล่องด้วยมั้ง้
เอาแล ว เปิดไปแล้ว
หมดไปบ้านมาแล้วอ่ะ
อืม
รอเลยรอเลย
อืมเสร็จหรือยัง
อืม
มาแล้วหนึ่งภูหนึ่งภูอุ้ยโอ้โหเนื้อ
โอ้พูดยังเด็กค่ะพูดเลย
อ๋อนี่มันเขาห่อมาขนาดนี้นะเดี๋ยว
เลิศนะ
เดี๋ยวจับห่อใหม่อ่ะ
อ่าอ่าเดี๋ยวจับถ่ายรูปก่อนจับถ่ายรูปก่อน อย่าบีบ อย่าบีบ
เอาเดี๋ยวมึงจับห่อเหมือนเดิมแล้วกินไม่หมดนะ
อืม
แค่นี้เองอันนะ
ทุเรียนอะไร
มาแล้วนี่ ทั้งหมดนี้สามพันนะคะ
อืม
ไหน
ให้รู้ด้วยนะ
พันอะไรพันอะไร
ลองชิมดิ ลองชิม
พันอะไรที่นี่เรียกหมอนทอง
โอ้ยไหนไหนนะนิ่มนิ่มมึงนี่
น่า น่าจะอันเนี้ยนิ่ม
อืม
แล้วที่เหลือกรอบนอกนุ่มใน
ในมันจะดูกาวมันไง
เป็นไง เป็นไงป๊าป๊าสามพัน
มันเหมือนกันเลยวะ เนี่ย
อุ้ยเนื้อ เนื้อเยอะมาก
เสียงให้กู
อืม
อ่ะ
อืม
อ่ะเดินส่องเนื้อส่องเนื้อมาดูดิ
อืม
เป็นยังไงไหนพูดก่อน
อืมก็อร่อย
อร่อยแบบไหน อร่อยฝ่าที่เคยซื้อมาหรือเปล่า
อืม
มันอร่อยยังไงไหนอธิบาย
หวานอร่อยดีอืม
อืมแม่
เปิดเสียงกูต้องรู้ข่าว
หวานดี
ชิมก่อน
แม่จะกินอย่างนี้ แม่จะกินอย่างนี้หรือว่ากิน
ชิมก่อน
นั่นนะ นะ
แล้วอือหืออร่อยมากแม่
เอาแบบว่ากูจะดูข่าว เปิดเสียงให้กู
กินเละๆหรือจะกินแบบนี้อ้าว
นี่เขาชิมอยู่เขาชิมอยู่ รอก่อน
นี่ก็แข็งอ่ะ
เนี่ยเอาจะได้ไหมเขาดิ
อันนี้น่าจะนิ่ม
อืม
สำหรับการรีวิวทุเรียนเจนิดครั้งนี้ รสชาติมันก็คือทุเรียนอะนะทุกคน แต่ของเขามันก็จะหวานกว่า ทุกคนต้องไปลองกันเองอะนะ เนื้อเขาก็ค่อนข้างแน่นนะทุกคน เบาๆเดี๋ยวบ้านอื่นได้ยิน ก่อนไปป๊าป๊าต้องพูดก่อนว่า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กดแชร์
กดแชร์ แชร์
Do you love me, Matthew?